เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ มาดู ที่ที่อยู่ ติดแม่น้ำลำคลองนะคะ สามารถทำ ข้าวโพดนะคะ ได้ตลอดทั้งปีทุกฤดูกาลนะคะ เนื่องจากมีน้ำนะคะ
อันเนี้ยมันไม่
อันนี้ก็
ดึงไม่ได้
อันนี้ก็คือ ใกล้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ อันนี้ก็มีการวางสายน้ำหยดนะคะ ก่อนจะเก็บเกี่ยว เราจะใช้เครื่องนะคะในการเก็บเกี่ยวนะคะ ใช้รถ ในการเกี่ยวข้าวโพด เกี่ยวแล้วก็สีพร้อมเลยค่ะ ก่อนจะใช้รถเกี่ยวนะคะ เราต้องทำการเก็บ สายน้ำหยดก่อนนะคะ อันนี้ที่เห็นไม่ใช่คนงานนะคะ เป็น เจ้าของธุรกิจค่ะ ก็ทำเองเก็บเองก็ ประหยัดแรงงานนะคะ ลดค่าใช้จ่าย การการการทำเกษตร พืชบางชนิดนะคะ เรากำหนดราคาเองค่อนข้างยาก เพราะว่าเรา เรายังต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอยู่นะคะ สิ่งที่ทำได้คือ ราคาเราเรียกไม่ได้นะคะ เรากำหนดไม่ได้ สิ่งที่ทำได้ ของเกษตรกรนะ คือการลดต้นทุนค่ะ ลดต้นทุนคือการนำเครื่องจักรมาใช้ก็สามารถลดต้นทุนได้ หรือเราใช้แรงงานของเราเองก็สามารถลดต้นทุนได้นะคะ แต่เราอาจจะเหนื่อยหน่อย ถามว่า ใช้เครื่องจักรช่วยลดต้นทุนได้ยังไง เครื่องจักรสามารถ กำหนดต้นทุนได้ เราจะรู้เลยว่าไร่หนึ่ง จะ ใช้น้ำมันประมาณกี่ลิตร หรือถ้าจ้างเขาจะต้อง เสียไร่ละกี่บาทนะคะ อันนี้สำหรับแนวความคิดของ ตัว ตัวเราเองนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความคิดของคนอื่นก็ไม่เป็นไร แต่อันนี้ความคิดที่ที่มองนะคะ ทำเกษตรถามว่ารวยไหม ถ้าวางแผนดีๆ รวยนะคะ ใครว่าเกษตรกรไม่รวย เกษตรกรรวยนะคะ แล้วยิ่งถ้าไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางได้ยิ่งดีค่ะ ได้เงินทั้งนั้นนะคะ แต่บางครั้งมันอาจจะมีข้อจำกัดนะคะ ในในการ ซื้อขาย ซึ่งเราอาจจะไม่มีรถสิบล้อหรืออะไร เราก็จำเป็นจะต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอยู่ดี ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำการลดต้นทุนเอาเองนะคะ เราก็เก็บที่เห็นนี่เป็นสายน้ำหยดนะคะ ดึงเสร็จแล้วก็มาใส่ใน กระสอบปุ๋ย ใช้ต่อได้นะคะ สายน้ำหยดนี่ทนมาก เคยเอาสายน้ำหยดไปรัดค้ำต้นกล้วยนะคะโหใช้ได้ดีมาก เราก็จะแยกนะคะ มันจะมีข้อต่อ นี่ จะเป็นข้อต่อระหว่างสายนะคะ เราก็แยกไว้นะคะ แล้วเราก็มัด จะได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้เป็นข้อต่อเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะ จะได้มาต่อใหม่นะคะ ใช้ใหม่ได้ นี่แหละค่ะคือข้อดีของ ที่ที่อยู่ริมน้ำนะคะ นี่ทำสายน้ำหยด ได้ปลูกข้าวโพดได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูข้าวโพดอันนี้เป็นแค่ริมๆนะคะฝักอาจจะไม่ใหญ่ แต่ตรงกลางฝักน่าจะใหญ่บึ้มนะคะ นี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ นี่ก็เริ่มใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเป็นเศรษฐีแล้วค่ะ ไม่ใช่จากข้าวโพดนะคะ วันนี้หวยออกค่ะ อันนี้เดี๋ยวพาดูผลผลิต คร่าวๆนะคะอันนี้อยู่ด้านริมนะคะ อาจจะ เดี๋ยวดูนิดนึงเป็นยังไงแล้วนี่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอารถสีมาสีนะคะ มาเกี่ยวด้วยสีด้วยนี่ เงินทั้งนั้นนะคะ ใครว่าดินไม่มีประโยชน์ดินมีประโยชน์มากนะคะ ดินสามารถเปลี่ยนเป็นเงินให้เราได้สามารถเปลี่ยนเป็น อาหารให้เราก็ได้นะคะ ขอแค่เรารู้จัก ใช้ประโยชน์จากดินนะคะ นี่ แปลงนี้ก็ประมาณ สิบกว่าไร่นะคะประมาณสิบห้าถึงสิบเจ็ดไร่ได้ เดี๋ยวมาแกะอีกฝักหนึ่งให้ดูฝักนี้ใหญ่เลย เจ้าของไร่ก็ชื่นใจแล้วค่ะได้ผลผลิตนะ นี่ นี่ค่ะ เงินทั้งนั้นนะคะเนี่ย
แต่เส้นนี้ดึงไม่ได้มันตึง ปลายมันไม่
ทรัพย์สิน ที่มีมูลค่าอย่างแท้จริง
รากต้องตาม
คือทรัพย์สินทางการเกษตรนะคะ
อาจจะเป็นตัวต่อติด
ไม่เหมือนกับ เงินนะคะ เงินนี่เป็นสิ่งสมมุตินะคะ ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน ถ้าค่าเงินเฟ้อจนเขา ยกเลิกสกุลเงินนั้นๆไปก็เงินก็ไม่มีค่านะคะ แต่สิ่งที่มีค่านี่ค่ะ จับต้องได้จริงๆ มีมูลค่าที่แท้จริงคือ ทรัพย์สินทางการเกษตรค่ะ ไม่ว่าจะของกิน ที่ใช้โดยตรงหรืออาหารสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คือมีมูลค่าที่แท้จริงค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือ เป็น สิ่งที่ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เกี่ยวกับวิถีเกษตรกรไทยนะคะ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆนะคะ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกุ้งฟรีไซส์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ